อันนี้คืออะไรคะเกษตรทำไปเรื่อย
นี่คือน้ำหมักนะคะ ก็จะมี น้ำหมักนกหมู จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ
ไม่ชอบอ่ะแม่
เพื่อการย่อยสลายในกองปุ๋ยของเรา
ไม่ชอบกลิ่น
ย่อยสลายได้ดีขึ้นแล้วก็
ไม่ชอบ
ไม่ให้ปุ๋ยเกิดแมลงวันหรืออะไรนะ
กลิ่นมัน
อันนี้เราจะเอาไปลดตรงกอง
แม่บอกเลย
กองปุ๋ยค่ะ
กองปุ๋ยที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปริมาณก็คือลดจนมัน
แล้วให้ชุ่มพอประมาณนะคะ
ชุ่มๆพอประมาณอ๋อ
แล้วเราก็จะทำการคลุกกองปุ๋ยของเรานะคะ
อืม นี่เลยค่ะ อันนี้เราก็มีเด็กมาให้กำลังใจหนึ่งคนค่ะ เหมือนมันจะไม่ลงพื้นดินเลยนะ เหมือนมันใช้นี่
ไม่ก็เดี๋ยวเราจะคลุกอยู่แล้วไง